สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ครูจะให้ความรู้ในเรื่องของตัวอย่างคำนะคะที่มีตอเต่ารอเรือการันต์อยู่ท้ายคำนะคะ ก็จะมีคำว่าคณิตศาสตร์นะคะ วิชาเลขของเรานั่นเองนะคะคอควายนอนเนสลีตอเต่าสอศาลาสระอาสอเสือตอเต่ารอเรือการันนะคะคำนี้จะเขียนเป็นเบรลสองก็จะทำให้สั้นมากขึ้นนะคะ เขียนได้เร็วขึ้นก็คือคอควายนอนเนนขีดสอศาลาค่ะ ถ้าน้องที่ใช้อักษรเบรลนะคะ ต่อมาวิทยาศาสตร์ค่ะ ศาสตร์ก็สะกดเหมือนคณิตศาสตร์เลยนะคะวอแหวนสระอิทอทหารยอยักษ์สระอา แล้วก็ศาสตร์เหมือนกันเลยค่ะ คำนี้นะคะเขียนเป็นเบรลสองให้สั้นลงได้เหมือนกันนะคะ อักษรเบรลภาษาไทยระดับสองก็คือวอแหวนทอทหารขีดสอศาลานั่นเองค่ะ ต่อมาประวัติศาสตร์นะคะ ก็เหมือนกันเลยนะคะ ศาสตร์สะกดเหมือนกัน ส่วนประวัติปอปลารอเรือสระอะวอแหวนแม่นอากาศตอเต่าสระอินะคะ เขียนเป็นเบรลสองก็ให้สั้นเหมือนกันค่ะ อักษรเบรลภาษาไทยระดับสองนะคะสำหรับน้องที่ใช้อักษรเบรลก็คือปอปลาวอแหวนขีดสอศาลานั่นเองค่ะ ภูมิศาสตร์ก็เหมือนกันนะคะ ก็สะกดศาสตร์เหมือนกับวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ประวัติศาสตร์นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีคำอื่นๆอีก ใครคิดออกนะคะ เขียนแบ่งปันความรู้มาได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ